เอาเลยครับ วันนี้เราจะไปเลี้ยงกบกันนะ แต่ก่อนอื่นครับ เรามาดูสิ่งที่น่าสนใจกันแป๊บหนึ่ง เจ้น้ำการค้าครับ รับเติม Robux ในราคาตามนี้เลยครับทุกคนสำหรับใครที่อยากเติม Robux นะครับ ต้องเจ้น้ำการค้าเลยครับ เปิดให้บริการมามากกว่า 8 ปีครับ และจดทะเบียนบริษัทถูกต้องตามกฎหมายครับ ใครที่สนใจนะครับ อยากเติม Robux นะ ผมมีลิงก์เพจและ ไลน์ เนี่ยอยู่ใต้วิดีโอเลยครับ สามารถกดได้เลยนะ เติมถูกเติมไวปลอดภัยแน่นอนครับ เราจะเลี้ยงกบได้นะทุกคนนะ เราก็ต้องมีบ่อกบครับ นั่นก็แปลว่าผมต้องรีเกมเพื่อให้เราเกิดมาพร้อมกับบ่อกบในแคมป์ครับ ขอตัวไปรีเกมก่อน โอเค ทุกคนที่นี่ได้ครับ เราน่าจะขยายแคมป์ไฟเป็นเลเวล 6 แล้วก็วาง torch น่าจะครอบคลุมตรงนี้ได้อยู่ ตรงนี้ก็จะเป็นบ่อกบของผมครับทุกคนครับ เยี่ยมเลย ถ้างั้นเดี๋ยวผมเริ่มฟาร์มแล้วก็อัพแคมป์ไฟก่อนเลยนะตอนนี้ วันนี้ผมก็มากับคลาสเอเลี่ยนนะทุกคนนะ เพราะว่าไอ้คลาสพิษนั่นมันไร้สาระเกินไปครับ คือมันกากเกินไปไม่ไหววะรับไม่ได้วะทุกคนลองคิดภาพนะว่าถ้าเกิดผมสามารถล่อกบมาเลี้ยงได้เนี่ย หลายสิบตัว แล้วมันมายืนอยู่ในบ่อน้ำอ่ะโคตรเจ๋งครับทุกคน เฮ้ยเดี๋ยวนะ มันจะไม่อยู่ในบ่อน้ำดิวะ ถ้าเกิดมันอยู่ในบ่อน้ำเราก็จะมองไม่เห็นมันเนาะ เราต้องให้มันยืนด้านบนแบบนี้เว้ย แต่น่าเสียดายที่บ่อน้ำเราไม่มีหินแบบนี้ครับ บ่อน้ำที่บ้านเราโล่งๆ เราน่าจะไม่จำเป็นต้องลงไปสู้กบนะทุกคนนะ เพราะว่าผมลงไปสู้มา2รอบแล้วครับ2คลิปแล้วนะ คลิปนี้เป้าหมายของเราไม่ได้จะไปสู้กบ เราจะสร้างบ่อกบเท่านั้น สิ่งเดียวที่เราต้องทำก็คือไปหากบมาที่บ้านเยอะๆแค่นั้นครับ แคมป์ไฟแล้วเลเวล4เลยครับตอนนี้โต๊ะครับเลเวล2ครับ เอาล่ะทุกคน ทำไมกบมันยังไม่มาอีกวะ วันนี้วันที่4แล้วนะเอ้ย เอาดีๆ เอาดีๆ ปกติมาวันที่3มาพอดีมาพอดี โอเคค่อยยังชั่ว นึกว่าจะมีอะไรไม่ปกติซะแล้วครับ ตอนนี้กบก็มาแล้ว เหลือก็แค่เราต้องอัพแคมป์ไฟให้เลเวล6 เราถึงจะเริ่มไร้สาระกันได้ครับทุกคน ผมเจอกบฟ้าว่ะ เฮ้ย เดี๋ยวนะน่าสนใจนะ เราล่อกบทุกชนิดที่เราล่อได้เข้าบ้านให้หมดเลยดีกว่า กบฟ้าด้วย กบเขียวด้วย กบม่วงด้วย ผมเอาหมดเลย แต่ว่าตอนนี้ผมจะไม่เข้าไปใกล้มันเลยกันนะ ผมไม่อยากจะฆ่ามันครับ ทุกตัวคือเพื่อนของเรา เราจะไปเลี้ยงครับ โอเค ได้เสื้อด้วย ตอนนี้บ่อน้ำที่บ้านผมก็มีกบรออยู่แล้ว2ตัวครับ แต่ว่ามันยังไม่เป็นมิตรนะ เดี๋ยวผมต้องขยายแคมป์ไปครอบมันก่อน และมันถึงจะเป็นมิตรกับเรานะ biofuel มาครับ แล้วก็แปลงผัก มาเยอะๆเลย ทุกคนการที่เราจะเอากบมาเลี้ยงตรงบ่อน้ำได้ใช่ไหม เราต้องทำรั้วนะเว้ย เราทำรั้วล่อมันมาเข้ามาในรั้วครับ แล้วเราก็กระโดดออกมา แล้วกบก็จะติดอยู่ในรั้วเรา ผมจะทำแปลงผักอีก3อัน และทีนี้เราก็จะมีแปลงผักประมาณ 10 หรือ 11 อันก็ไม่รู้นะ แต่น่าจะพอสำหรับทำอาหารกิน แล้วก็ใส่กองไฟแน่นอน โอเค แคมป์ไฟผมเลเวล 6 เรียบร้อย มันก็ยังไม่ครอบคลุมบ่อกบเรานะ แต่ว่านั่นไม่ใช่ปัญหาครับ เพราะว่าเราสามารถแก้ไขได้ เราทำทอสมาเลย ได้มา4อัน ลองวางไปก่อนว่าพอหรือเปล่า ไหนมาดูสิแค่นี้ทุกคนเห็นปะมันครอบคลุมแล้วแค่นี้ก็เรียบร้อยเลยครับกบ2ตัวนี้เป็นพวกผมเรียบร้อยเป็นไงเราได้2ตัวนะตอนนี้นะโอเคเรามาดูกันก่อนว่าเราทำไงนะทุกคนนะเดี๋ยวผมอ่ะจะไปวิ่งล่อกบมาจากไกลๆนะครับแล้วก็ผมจะทำทางเข้าตรงนี้เข้ามานี่ใช่ปะรั้วจะล้อมมา ล้อมมาล้อมมาถึงนี่ครับ ทางเข้าจะมีทางเดียวทางออกจะอยู่ตรงนี้แต่ผมจะทำให้ผมโดดออกได้คนเดียวตรงพื้นที่นี้จะเป็นที่ที่กบจะมาสุมหัวกันได้ครับประมาณนี้ครับแต่ไม่รู้ว่าเราจะเอามาได้กี่ตัวนะเดี๋ยวตอนนี้เนี่ยผมหาไม้เยอะๆก่อน ลุงคนขายของมาว่ะเราต้องไปดูหน่อยครับว่าบางทีมันอาจจะมีเฟอร์นิเจอร์อะไรที่น่าสนใจเนาะสำหรับการสร้างบ่อกบของเรานะแต่ผมคิดว่าคงไม่มีเนาะบ่อกบมันจะมีอะไรมากมีแค่รั้วก็พอละ โอเคสรุปก็คือไม่มีจริงๆเฮ้ยอะไรวะเนี่ยเฮ้ย <laughs> เป็นเขากวางเป็นรางวัลที่ระลึก เอามาสิมันเป็นหัวกวางนั่นแหละอันนี้เป็นให้แสงสว่างเหรอเอาไปให้บ่อกบแล้วก็ดีเอาอันนี้ไปนั่งในบ่อกบดีกว่าเก้าอี้ลุงเนี่ยจริงๆมันก็ไม่ได้เข้าธีมขนาดนั้นนะแต่ผมเอาเก้าอี้ลุงมาเพราะว่าอยากได้มันน่าจะสวยดีอันนี้เราก็วางไว้ตรงนี้แล้วกันเนาะให้แสงสว่างริมบ่อครับ โอเค นี่นั่งแบบนี้ แล้วก็จะมีกบเพียบเลยครับกบอยู่กับเรานะส่วนอันนี้หัวกวางวางบนนี้ได้ปะไม่ได้เหรอบนไหนก็ไม่ได้ต้องวางกับพื้นเนี่ย อ่ะตรงนี้ทุกคนผมจะบอกให้ว่าวิธีการล่อกบเนี่ยน่าจะยากนิดหน่อยคือเราน่าจะยิงมันเยอะไม่ได้ครับกบมันตัวเล็กแล้วเลือดมันก็น้อยมันกากมากถ้าเรายิงมันเยอะเหมือนหมาป่าล่อมันมามันน่าจะตายก่อน เราน่าต้องใช้การวิ่งเข้าไปให้มันกัดแล้วมันก็จะวิ่งตามเราน่าจะได้อยู่ผมจะเริ่มวางรั้วแล้วทุกคนครับ แบบนี้ครับ แย่แล้วทุกคนเฮ้ยโอเคได้ครับ ตรงนี้คือทางเข้าเรา เยี่ยมเลยนี่คือบ่อกบ ประมาณนี้ถ้าเรามาเยอะๆมันน่าจะมีเสียงกบร้องเยอะมากเลยนะเว้ยลองคิดดูว่ากบร้องไม่หยุดอ่ะมันจะน่ารำคาญขนาดไหนทุกคนสุดๆนะครับ โอเคประมาณนี้น่าจะเสร็จหรือเปล่า ได้อยู่นะตรงนี้เราต้องทำให้ผมออกได้แต่กบออกไม่ได้ด้วยกบคงออกไม่ได้เนาะ คงไม่ได้หรอกทุกคนมันคงไม่ฉลาดขนาดนั้นครับ เนี่ยแหละอันนี้แหละนี่วิธีก็คือเรามาจากทางนู้นใช่ปะล่ะเราพากบมาเราล่อเข้ามาพอเราเข้าไปนี้ปุ๊บ กบตามเราเข้ามาพอมันตามเราเข้ามาเราออก กบออกไม่ได้ครับพอกบออกไม่ได้มันก็เป็นพวกเราเลยโอ้โหจบแล้วแค่นี้เลยทุกคนง่ายๆเลยเดี๋ยวผมจะไปทดลองเลยผมจะเอามาเลย2ตัวแรกตรงนั้นเลยครับทีละ2ตัวหรือทีละตัวดีวะอาจจะต้องทีละตัวนะเพราะว่าเลือดเราน่าจะลดเยอะอยู่นี่มาแล้วตัวแรกมาแล้วทุกคนตัวแรกมาแล้ว เราต้องยิงมันตรงนี้มันจะได้เข้ามา พอมันเข้ามาปุ๊บผมก็ออกเลยพอผมออกปุ๊บกลับไปอีกทีเป็นพวกผมละโดนไงโดนมนต์สะกดเข้าไปไงโดนกูแล้วอ้าว โอ้มันยังไปอยู่ข้างล่างว่ะก็มีวิธีเดียวก็คือยิงมันนั่นแหละให้มันขึ้นมาโดดขึ้นมา มึงจะขึ้นได้ไหมเนี่ยวันเนี้ย <laughs> มึงจะขึ้นได้ไหมเนี่ยเฮ้ยนานไป นานเกินเฮ้ย ผมว่ากบอะโง่ว่ะทุกคน ผมว่าสิ่งมีชีวิตที่โง่ที่สุดในเกมนี้คือกบเขียวว่ะรู้มันดิมันขึ้นไม่ได้ครับโอเคในเมื่อมันขึ้นไม่ได้ผมก็จะเอามันมาให้เต็มบ่อน้ำนี้ไปเลยแล้วกันถ้ากูไม่เหนื่อยก่อนนะ ยิงล่อมาเรายิงเรียกมา แต่เราจะยิงมันเยอะไม่ได้เว้ยเพราะว่ามันจะเจ็บมันอาจจะตายได้ไอ้พวกนี้มันยิ่งอ่อนอยู่ด้วยเฮ้ยเดี๋ยวดูมันตกน้ำไปแล้วมันขึ้นไม่ได้จริงนะเว้ยทุกคนไอ้ตรงนู้นก็ด้วยโอ้โหเราต้องล่อไม่ให้มันตกน้ำด้วยนะเทคนิคนะเพราะกบมันโง่เกินมากบไปไหนแล้ววะตัวนี้ ตามมา ขึ้นได้มันขึ้นได้พอเข้ามานี้มันจะไม่ตามแล้วเราต้องยิงเรียกครับ ให้มันเข้ามาแล้วผมจะยืนรอตรงนี้ ผมยืนรอตรงนี้แล้วให้มันขึ้นมาข้างบน มันขึ้นไม่ได้จริงโอ้โหมันโง่ว่ะไม่เป็นไร มันขึ้นไม่ได้ใช่ป่ะเดี๋ยวผมจะล่อมาเยอะๆให้ตัวมันเยอะๆเลยพอตัวมันเยอะตรงเนี้ยมันจะเป็นบันไดให้กันละเอาขึ้นได้แล้วไงนั่นไงมันปีนเพื่อนขึ้นมาได้แล้วเห็นป่ะทีเนี้ยมันก็จะเป็นของผมละ เดี๋ยวเช้าผมไม่เอามาอีกโอเคผมเจอกบฟ้าทุกคนอันนี้ถ้าได้มาอยู่ด้วยแล้วก็จะสวยมากครับ ห้ามให้ตกน้ำครับเราค่อยๆเดินเราไม่ต้องรีบครับอย่างน้อยได้วันละ2ตัวก็เยอะนะนี่เหมือนเล่น Minecraft แล้วล่อแกะกลับบ้านเลยเนี่ยโอ้โหกบน่ารักครับทุกคนเอ้ยอยู่ทำไมอ่ะอยู่ทำไมอ่ะอยู่ทำไมอ่ะโอเคผมต้องเอากลับตัวหนึ่งก่อนว่ะไอตัวนั้นมันช้าครับไม่อยากยิงมันเยอะเดี๋ยวมันเจ็บตายครับเข้ามาในอีกทีเดียวตายแล้วล่ะผมให้มันตายไม่ได้นะเว้ย โอเคทีนี้ก็กบฟ้าอยู่นู่นผมต้องเดินไปเรียกแต่ดีว่ามันไม่เดินหนีไงมันไม่เดินหายเหมือนหมาป่าถ้าเป็นหมาป่านี่มันก็เดินหายครับเดินไปเรื่อยอ่ะเฮ้ยกบมันก็เชื่องเหมือนกันนะเนี่ยมันจะพอมีทางที่ผมจะเอาราชากบมาเลี้ยงได้ปะวะไอ้กบส้มอ่ะโอ้โหถ้าผมเอามาได้นะโคตรเท่อะไม่โคตรเท่อะถ้าเอามาได้อะหรือว่าได้วะไม่ได้ไม่ได้เราจะเอามันขึ้นมาจากน้ำวนยังไงมันเป็นไปไม่ได้ครับตามมาตามมาตามมาไปไหนแล้วเนี่ย ลงไปทำไมนะเฮ้ยดูมันลงไปทำไมครับทุกคนเฮ้ยดู เนี่ยแล้วถ้าผมยิงเรียกอย่างเงี้ย เดี๋ยวแม่งตายอีกมาแล้วมาแล้ว เยี่ยมผมได้กบฟ้าแล้วครับ กบสีส้มราชากบเราเอาไม่ได้ แต่กบม่วงเราเอาได้ครับให้มันมาตรงนี้โอเคมาแค่ต้นไม้มันยังเดินติดเลยทุกคนเอาอะไรมากไอ้พวกนี้เดินช้าพอๆกันเลย <laughs> กว่าจะกระดึบไปได้นะนานชิบหายเลยเฮ้ยผมว่ามันช้าไปสำหรับกบนะเว้ยจริงๆกบมันน่าจะเร็วกว่านี้นะมาแล้วมาแล้วมาใกล้ประตูแล้วเดี๋ยวนะมันเข้าประตูได้วะเข้าได้เข้าได้มาแล้วครับกบม่วงของเราเข้ามาไหมเข้าครับ เฮ้ยไม่เข้าอ่ะเข้ามา โอเคเรียบร้อยเราต้องออกมาก่อนโอเคมันเป็นพวกผมแล้วเป็นพวกผมแล้วแน่นอนเรียบร้อยไปดีเรียบร้อยไปดีเพิ่งเห็นนะเนี่ยว่ามันมีเห็ดบนหลังนะครับไปทีนี้เราก็จัดระเบียบกันหน่อยดันมันครับอุ้ยแม่งเหมือนวัวเลยว่ะทุกคนดูดิมันเหมือนวัวเลยครับเอาจริงๆก็ดันยากนะเนี่ยหรือว่าผมต้องสะกิดเรียกมันมา ออกมานี่โอ้กูโดน2ตัวเลยโอ้ยพอก่อนผมว่านะสำหรับกบฟ้ากับกบม่วงเนี่ยโอเคละเฮ้ยแล้วมันขี่กันครับโอ้ ฤดูผสมพันธุ์โอ้ฤดูผสมพันธุ์พอดีเมื่อคืนฝนตกเนาะนี่แหละสวยแบบนี้แหละสวยเลยทุกคนเลี้ยงกบครับแล้วผมก็นั่งเป็นคนเลี้ยงกบอยู่นี้โอ้โหอย่างเท่คนเลี้ยงกบโอเคเช้าเราไปล่อกบต่อครับ ทุกคนผมจะตายแล้ววะ ทุกคนผมจะตายวะผมจะตายไม่ได้ผมต้องหนีก่อนหนีมาฮิวก่อนโอ้โหล่อกบนี่มันยากว่ะโอเคเข้ามา มึงจะโดดออกไปทำไมเล่า มึงจะโดดออกไปทำไมเล่า โอ้ยมันกัดกูหมดเลยทีนี้ว้าวผมว่าเดี๋ยวผมต้องไปทำค้อนเลยครับทางเข้าอาจจะเล็กเกินไปสำหรับกบโง่ๆพวกนี้ อ้าวโอ้โหมันต้องเปิดกล่องนี้ก่อนแล้วเพราะวะ โอ้โหได้ของดีซะด้วย อ้าวเดี๋ยวนะแล้วกูเดินกลับแคมป์ทำไมวะเนี่ยกูจะไปทำค้อนลืมครับเดี๋ยวหลบบนต้นไม้ก่อนกลางคืนละ เฮ้ยนกเห็นกูอีกไม่เป็นไรไม่เป็นไรเราหลบนกบนต้นไม้ได้ โอเค ชิวๆว้าวมันตกต้นไม้อะดิ แม่แต่ละอย่าง ไม่ต้องตามมาหรอกถึงแคมป์แล้ว เยี่ยมครับทีนี้เราไปแก้ไขที่บ้านเรากันก่อนเลย อะไรอ่ะอะไรอ่ะกบหงายท้องเหรอ อะไร มึงบ้าเปล่า เฮ้ยมึงบ้าเปล่าแต่ละอย่างที่กูเจอเนี่ยอะไรอ่ะเฮ้ยมันหงายท้องจริงๆทุกคนอ่ะผมให้ดูอีกรอบหนึ่งอ่ะ เห็นป่ะโอ้โหมันหงายท้องแล้วมันเดินไม่ได้แล้วครับพลิกไปแล้ว กบสีฟ้า2ตัวเลยทีเดียวเชียวครับกูเอากลับหมดทุกตัวและจะบอกว่าตอนนี้ผมได้ทำการรื้อกำแพงออกเรียบร้อยแล้วนะครับกบของเราต้องการเป็นกบระบบเปิดครับเขาไม่อยากเป็นกบในฟาร์มนะมันไม่ได้เพราะว่าถ้าเกิดกั้นรั้วให้เขานี่เขาไม่ยอมเดินเข้าเลยต้องทำทางโล่งๆเขาจะได้เข้าครับสภาพบ่อกบผมก็เลยโล่งๆแบบนี้เลยโอเคเรามาอัปเดตชีวิตกบกันนิดนึงตอนนี้นี่ก็คือกบทั้งหมดที่ผมมีครับมีกบสีฟ้า4ตัวนะแล้วก็กบเขียวๆเนี่ยมันจะลงไปอยู่ในบ่อน้ำกันเพราะว่ามันขึ้นไม่ได้ครับแล้วก็เรามีกบตัวนี้ใหญ่สุดสีชมพูสีม่วงถ้าสีส้มเอามาได้ผมก็คงเอามาแล้วนะเดี๋ยวเราต้องไปหามาเพิ่มอีกครับมันยังไม่พอเดี๋ยวเราลองนั่งฟังเสียงกบกันหน่อยทุกคนว่าเป็นอย่างที่เราต้องการหรือยัง ก็ได้นะแต่ว่ามันยังไม่เขาเรียกว่ามันยังไม่หนำใจว่ะมันต้องแบบร้องไม่หยุดอะไม่มีช่องว่างอะนะครับมันต้องแบบนั้นผมต้องการแบบนั้นเลย เอออันนี้ดีเว้ยเฮ้ยอันนี้ดีอันนี้ดีอันนี้ดีว่ะเราไม่ได้มีแค่กบแล้วทุกคนเลี้ยงแค่กบอ่ะมันไม่พอไงเราต้องเลี้ยงหมาด้วยครับนี่นะแนะนำเลยนะผมแนะนำเลยสำหรับใครนะที่รู้สึกว่าเล่นเกมเนี้ยแล้วแบบเหงาใช่ไหมล่ะให้หาหมามาเลี้ยงด้วยครับวิธีการหาหมามาเลี้ยงก็ไม่ยากครับเราไม่ต้องไปล่อหมาป่ามาหรอกหมาเนี่ยมันจะมีมาให้เราเลี้ยงอยู่แล้วดูอย่างผมเด้ผมยังได้หมามาตั้งหลายตัวเห็นป่ะ <laughs> อันนี้เป็นหมาทำท่าสะพานโค้งด้วยดู เป็นหมาแบบเงยหน้าครับ ดูเห็นปะเออ น่ารักน่ารักตัวนี้ ตัวนี้น่ารัก ตัวนี้น่ารัก แต่เป็นตัวอื่นก็เป็นหมาปกตินะ อันนี้หมาบิดขี้เกียจด้วยครับ ผมว่าผมเลี้ยงไว้ 6 ตัวพอ เดี๋ยวมันจะเยอะเกินไปครับ จริงๆแล้วคลิปนี้เราเน้นกบไม่ได้เน้นหมานะ แต่ว่าเออ ไหนๆหมามันก็มาผมก็จัดให้หน่อย ชามข้าวหมาครับ ตรงนี้อีกตัวหนึ่ง โอ้กินกันอร่อยอร่อยเลยแหละแบบเนี้ย หมาพันธุ์อะไรวะไม่เคยเห็นเลยวะโอเค ส่วนตรงนี้ก็เป็นกบ แต่ว่ามันยังไม่มากพอ เดี๋ยวผมจะต้องไปเอามาอีกเยอะๆเลย คืนนี้ก็รอเช้าก่อนค่อยไปเอามาเพิ่ม นั่งฟังเสียงกบไป <laughs> เดินผ่านหมาทีไรกูจะบ้าวะแม่งเอ้ยผมชอบว่ะ เอาล่ะทุกคนเรามานับกันหน่อยว่าตอนเนี้ยเรามีกบทั้งหมดกี่ตัวครับ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 และในน้ำอีกเป็น 15 16 17 18 19 ตัว 19 ตัวเองเหรอวะ <laughs> น้อยว่ะ ผมล่อกบมาตั้งนานได้ 19 ตัวเอง ถ้าจริงๆอ่ะผมอยากได้แบบ 100 ตัว ให้มันแบบกองเต็มตรงนี้เลย แต่มันคงจะเป็นไปไม่ได้ครับ น่าใช้เวลาพอสมควร เฮ้ยทุกคนแต่ผมว่านะ เอาจริงๆอ่ะเท่านี้ก็พอแล้วนะ <laughs> เท่านี้ก็พอแล้ว คือแบบถ้ามันมาเยอะ เดี๋ยวเป็นไงอีกประชากรหนาแน่นครับ แย่งกันกินอาหาร แย่งกันกินแมลง ที่อยู่อาศัยแน่นเกินไปก็ทะเลาะกัน สุดท้ายก็สู้กัน เกิดเป็นสงครามระหว่างกบ พอเป็นสงครามระหว่างกบปุ๊บ มีแต่ความสูญเสียแล้ว ผมว่าเท่านี้พอแล้วเว้ย บ่อกบของเรา แล้วก็เดี๋ยวผมจะเริ่มล้อมรั้วแล้ว คือกูไม่ให้ออกแล้วนะครับ เอารั้วทั้งหมดที่เรามาแอบไว้ตรงนี้เนี่ยไปทำกำแพงเลย และเป็นกำแพงแบบไม่ต้องมีทางเข้าทางออก แล้วผมจะขังตัวเองอยู่กับกบเลยครับ โอ้โห ยังไม่ได้สร้างครับ โจรมาบ้านเดี๋ยวผมต้องสู้ก่อน เอางี้ดีกว่า ผมปล่อยหมาไปกัดดีกว่า <laughs> ผมปล่อยหมาไปกัดดีไหมเออนะ เออเดี๋ยวผมปล่อยหมาไปกัดเลยทุกคน เอาละเตรียมตัวเตรียมตัวเดี๋ยวมันจะมาละ ผมจะปล่อยหมานะทุกคนนะ เอาละไอ้ป๊อกไอ้แป๊กไอ้กงไอ้แก้งไอ้โกไปกัดมัน โอ้ผมปล่อยไปหมดเลยทุกคน ปล่อยไปหมดแล้ว โอ้โห ไร้สาระมาก อุ้ย ตรงนี้เราตีได้ไหมเนี่ย โอ้ย โอ้ดีนะมันมี3ตัว ถ้ามันมีมากกว่า3ตัวผมน่าจะตายนะเมื่อกี้ <laughs> โอ้ยกูหาวหมาว่ะ มันจะมีใครสักกี่คนที่จับลัทธิมาทำเป็นหมาเฝ้าบ้านอ่ะ <laughs> เออพอโอเคเดี๋ยวเวลาล้อมรั้วกบแล้ว ผมจะเข้าไปนี้เลยนะทุกคนนะ ผมจะไม่สามารถออกมาได้เลยครับ ตอนนี้ผมขังตัวเองอยู่ไอ้พวกนี้แล้ว เอาล่ะทุกคน คลิปนี้ก็จบไปเท่านี้นะครับ เรามานั่งฟังเสียงกบกันสักแป๊บหนึ่ง ผมจะเงียบนะ ให้ทุกคนฟังเสียงกบประมาณ10วิ เป็นไง น่ารักไหมเอ้ย ใช้ได้นะ น่ารักนะ เอาละครับ และตอนนี้เราก็จบไปแล้วกับการสร้างบ่อเลี้ยงกบนะทุกคนนะ ถือว่าได้มาไม่เยอะ ถ้าเราจะเอามาเยอะเราต้องไปเอามาอีก ซึ่งผมขี้เกียจนะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับทุกคน คลิปนี้ bye bye ครับ แต่ก่อนไปผมขออย่างหนึ่ง ขอแค่นี้แหละนะ ผมขอแค่นี้ ผมขอแค่นี้ ว้าวสะใจเว้ย ตายก็สะใจวะ